สวัสดีครับผม มาครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง YouTube เพทาย Channel นะครับ วันนี้เข้ามา หาตัวแรงจักหน่อยนะครับไม่ได้เห็นกันโดนนะครับ โอ้ จนมันปลูกอ้อยแล้ววัดละ วันนี้พ่อเมืองเสียล้านปลูกอ้อย แปลงนี่หญ้าไว้หลายนะครับแปลงนี้ เวลาปลูกมันก็สิบ่งามแน่หน่อยโป้งเลย ก็กินดินลงเลิกแค่ล่ะ ปลูกเลิกขนาดครับ อันดินเปียกๆก็จะปลูกเลิกไรก็พอดีนะครับ <coughs> ย่านมันเน่า อันผลไม้นี่เน่าบ่เกิดได้เด้นี่ ปลูกเลิกป่านี่ มาครับวันนี้อยู่กับ 6640 เทอร์โบตัวแรง by Red Modify นะครับผม ปลูกอ้อยรับจ้างครับผม ปลูกอ้อยรับจ้างต้องสวนนะครับ บ่สวนบ่ได้บ่คือปลูกอ้อยเจ้าของ วันนี้เราจะได้เห็นรถเสียลั่นปลูกอ้อยนะครับ ถ้าปลูกว่าตรงนี้ไล่ลงเลยนี่ พอดีมื่อนี้โกแขก Channel เพิ่นมานำนะครับ คุณท้ายรถไถอยู่ทางคุณ ครับคุณแหลมรถไถอยู่คุณอ่ะ เดี๋ยวปลูกว่าตรงไหนเดี๋ยวให้โกแขกมาสอนมวยให้เนาะ <laughs> แต่ว่าตอนนี้ก็ไปมึงเจ้าของรถเพิ่นปลูกสักวันเสียรันนะครับเสียรัน 6640ตัวแรง นะครับเครื่องปลูกก็เป็นของกลกิจนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเดียวกันกับของโกแขกนะครับฟอใส่น้ำกัน ของโกแขกปลูกแล้ว นี่ครับประเดิมมากอะมาเก็บเศษก้อนเลยนะครับผม เป็นหยังจะเก็บเศษก่อนเพราะว่า ถ้าตกแรงมาถ้ามันมาหอดเศษมันจะขี่ขานนะครับ การจะเฮ็ดหยังให้มันง่ายๆสบายๆเขาต้องเก็บ เขาต้องเฮ็ดอันมันลำบากซะก่อนเขาจะเฮ็ดอันมันสบายอันมันง่ายเนาะ นี่ครับข้างนอกก็สิงามเติบอยู่ครับ แต่ว่าถ้าผมมีเวลาผมอาจจะได้อยู่ท้ายนะครับ ถ้าผมมีเวลาก็เลี้ยวไป ฮะมาชมเพิ่นกันนะเป็นจังได ปลูกเลิกแท้รถใหญ่ นี่ครับรถใหญ่มันเลิกธรรมดา อันนี้หญ้าก็เป็นหญ้าหวายนะครับนี่ หญ้าหวายเวลาปลูกมันก็บักรีดมันก็สิ รีดพอดีปานใดนะครับเพราะว่าฐานมันกบพอดี ครับผมคลิปนี้ก็บ่ต้องอีหยังมากมายนะครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศของการปลูกอ้อยของ เสียรันกับ 6640 เทอร์โบตัวแรงประจำช่องเพทาย Channel กันเลยนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผม โอ้ถือว่าโหดอยู่นะครับ แปลงนี้ พระเจ้าไถไว้บ่งามนะครับ มันก็เลยปลูกมันก็เลยงอนะครับผม <laughs> หรือว่าคนปลูกก็ฝีมือก็บ่จักนะครับเนาะ แต่ก็พื้นที่ตรงนี้ประมาณ11ไร่นะครับผม11ไร่นะครับ ไปเดี๋ยวพาไปเมืองล่อง เดี๋ยวพาไปเมืองล่องอ้อยเสียลั่น นี่ครับผม <laughs> งอแบบมีสีสัน <laughs> พาไปเมืองล่องอ้อยแล้ว ประจานแล้วหน่อย นี่ครับที่แรกใครแน่เอาไปมามันมองเขาจะไถไปขี้ไล่แล้วมันละเป๋ไปเลยนะครับ นี่บอกง่ายๆนะครับก็คือว่าปลูกไปไร่หนึ่งเขาจะไถไปไร่หนึ่งครับ มันก็เลยเฮ็ดให้ร่องอ้อยเบี้ยว อ่ะก็บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้เราแก้ตัวใหม่อยู่ แต่มื้อนี้ก็มีเวลาแค่นี้นะครับ เอาโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็พามาชม 6640 2 เพลาเทอร์โบ by Leg Modify ของรถของเสียลั่นเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสิไปถ่ายกันใดไปถ่ายที่ใส่ฝากพี่น้อง FC ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ